รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 นางสาวชนัญชิดา อิทธิสังวร ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนวัดอริยวงศาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 สถานที่ตั้ง หมู่ที่ 3 ตำบลดอนกระเบื้อง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันมีเนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 71 ตารางวา มีเขตบริการอยู่ในหมู่ 3 6 7 และ 8 โรงเรียนวัดอริยวงศาราม มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนให้มีมาตรฐานและคุณภาพให้กับผู้เรียน และมีทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิต อีกทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 148 คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 7 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนดีมีมารยาท เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนร่มรื่นน่าอยู่ คู่วัฒนธรรมการไหว้ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษา โดยเน้นมาตรการความปลอดภัยการสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย อีกทั้งเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ มีทักษะชีวิตและอาชีพ มีคุณธรรมพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของโรงเรียน 1. พัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนทุกกลุ่มระดับชั้น ให้ได้ตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษา 2. ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มีคุณธรรมนำความรู้ 3. พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะพื้นฐานของชีวิต และมีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุข 4. ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ส่งเสริมการบริหารการจัดการศึกษาโดยเน้นความปลอดภัยของผู้เรียน และสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชนภายใต้หลักธรรมาภิบาล เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ขอรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนาตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพจัดการศึกษาแผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการความจำเป็นของผู้เรียนผู้เกี่ยวข้อง ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาแนะนำสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดการรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อประกันตนเองภายในและภายนอกของสถานศึกษา การร่วมประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษาในเรื่องต่างๆ การพัฒนาในวิชาชีพครู PLC เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่ 2 ด้านบริหารการจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารงานสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านงานบุคคล ด้านงานงบประมาณ และด้านงานทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง การจัดตั้งไลน์กลุ่มเพื่อประสานงานในการรับส่งใบงาน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา คือ นวัตกรรมหมวก UHT รีไซเคิลด้วยหัวใจ พัฒนาทักษะผ่านการลงมือปฏิบัติ โดยการจัดฐานการเรียนรู้บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติจริง จนเกิดทักษะการคิด การพัฒนา การต่อยอด จนนำไปสู่การสร้างอาชีพได้ในอนาคต เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับสังคมและชุมชน และก่อให้เกิดผลดีต่อการพัฒนาชุมชนต่อไป ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน สร้างภาคีความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากบริษัท CPF ในการเลี้ยงไก่ไข่ การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกพืชผักสวนครัว และปลูกผักไฮโดรโปนิก เพื่ออาหารกลางวันและสร้างทักษะอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิตแก่นักเรียน อีกทั้งโรงเรียนยังมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรมเชิงวิชาการ และพัฒนาตนเองในวิชาชีพผ่านโปรแกรม Zoom ตามมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ พัฒนาการเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานทางสื่อออนไลน์ จัดทำเพจโรงเรียนวัดอริยวงศาราม และเว็บไซต์โรงเรียน ข่าวประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook และได้เป็นตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการดำเนินโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคก หนอง นา แห่งน้ำใจและความหวัง ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอ เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพครู PLC 1. วิธีการดำเนินการ ขั้นตอนที่ 1 การรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ PLC ขั้นตอนที่ 2 วิเคราะห์และระบุปัญหาสิ่งที่ต้องการพัฒนา สภาพก่อนการพัฒนา คือนักเรียนไม่สามารถอ่านหรือสะกดคำพื้นฐานได้ นักเรียนติดเกม เล่นเกมมากกว่าเรียน ครูไม่มีนวัตกรรมรูปแบบการสอนที่หลากหลาย ขั้นตอนที่ 3 ออกแบบจัดทำสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดทำบัญชีคำศัพท์พื้นฐาน ขั้นตอนที่ 4 วิพากษ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไข ขั้นตอนที่ 5 ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมตามนวัตกรรม ขั้นตอนที่ 6 ประเมินผลสะท้อนผลการเรียนรู้ตามกิจกรรมและนวัตกรรม ขั้นตอนที่ 7 สรุปผลและเผยแพร่นวัตกรรมผ่านเว็บไซต์โรงเรียนวัดอริยวงศาราม 2. ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง 1. ผลงานที่คาดหวังเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนวัดอริยวงศาราม 80% อ่าน สะกดคำ อ่านออก เขียนได้คล่องขึ้นตามมาตรฐานการเรียนรู้ นักเรียนโรงเรียนวัดอริยวงศาราม 80% มีผลสัมฤทธิ์รายวิชาภาษาไทยสูงขึ้น 2. ผลที่คาดหวังเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนวัดอริยวงศาราม มีนิสัยรักการอ่านมากขึ้น องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานโดดเด่นในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน กิจกรรม CSR in School การส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมในโรงเรียน ซึ่งนโยบายของโรงเรียนประกอบไปด้วย ความมุ่งมั่นในการรับผิดชอบต่อสังคมในด้านพลังงาน ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านความปลอดภัย และด้านคุณธรรมจริยธรรม มีการจัดตั้งระบบ MOE Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย เพื่อดูแลความปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจของนักเรียน การจัดทำโครงการ การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และส่งเสริมพัฒนาครูให้จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และแบบแผนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครู เพื่อนร่วมวิชาชีพ และผู้รับบริการ มีความรู้ความเข้าใจในคุณค่าและความสำคัญของวิชาชีพ มีพฤติกรรมแสดงให้เห็นถึงความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาด้วยความถูกต้องตามกฎหมายและตามทำนองครองธรรม เป็นบุคคลที่ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ มีความตรงต่อเวลาในการเข้าและเลิกปฏิบัติงาน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ